สวัสดีครับผม มื้อนี้พามากักด่างหว่านแหครับผม กักด่างหว่านแหตามคลองนะฮะ เป็นคลองอีสานเขียวครับผม คลองเขาสูบน้ำเข้านาครับ น้ำลดหลายเติบ นี่ทีมงานหยุดงานครับผม หยุดงานหลายมื้อแล้วล่ะครับ วันนี้กำลังว่างมาหว่านแห <laughs> ตาฤาษีว่างทุกวัน <laughs> ไม่มีวันหยุดราชการ หยุดทุกวันเลยนะฮะ <laughs> เหนื่อยใจเหลือเกิน
มีแต่หยุดเสาร์อาทิตย์
มีแต่หยุดเสาร์อาทิตย์ ไหน ได้เท่าไหร่แล้ว
ได้แล้วปิงหนึ่ง
ได้แล้วปิงหนึ่ง หอยได้หลายเติบแล้ว
ได้ โอ้ย นับไม่ครบ
<laughs> หอยนับไม่ครบบ่ <laughs> เอาทุกอย่างเลยนะฮะ ทั้งหอยทั้งปลา <laughs> ดีนะไม่เอาสรำกลับบ้านด้วย <laughs> โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน
ไม่ได้หรอก แม่บ้านไม่เคยกวาด
โอ้ แม่บ้านไม่เคยกวาดบ่ โอ้ ธรรมดาที่ไหน <laughs> ทีมงานมาขังโดนแล้วครับผม มาขังแต่เช้า ผมกำลังมา ได้ผู้ละ 4 5 6 7 8 9 10 โตแล้ว ปลาขาว <laughs> เฮ้ย ธรรมดาที่ไหน จังไรก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องอะนากะดะนำครับผม <laughs> เดี๋ยวพาไปเบิ่งผลงานทีมงานครับผม ว่าจะได้หลายส่ำใด นี่ครับผม ยังไม่หมานปลาแต่ก็หมานเห็ดอยู่ นี่เห็ดผึ้งขม สบายใจเลยนะฮะ ดอกงามๆ ใหญ่ๆ ยูบุ ยูบุ โอ้ คอหักอีก เฮ้อเฮ้อ ไม่มีแหก็ได้กินนะจ๊ะ ได้แล้วครับผม นี่ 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 เอ๊ะ ว่ากระจกบ่ เมื่อกี้อุตส่าห์มองไว้ มีคนขโมยเก็บอีก
นี่ไม่ได้ขโมย
กระจอกแท้ นี่ โอ้ ดีนะไม่เหยียบ
โอ้ กูเดินผ่านไปได้ไงวะ
ดีนะไม่เหยียบ นี่
เชี่ย เหยียบไปเลยนี่
เหยียบไปเลย นี่ นี่ เห็นไหมนี่
ไหน
นี่ นี่ เห็ดนี่
เออ เดินผ่านไปได้ยังไง
มึงว่าตู้เย็นบ่ เฮ้ย โอ้ เต็มหมวกเลย โอ้ เหลวจริงๆ เลย
ใส่มาเลย
เก็บก่อนเขาอีก โอ้ ใส่มาเลย ถ้ากินนำเด้อครับ <laughs> โอ้ ตุ่มๆ งามๆ เลย
โอ้ แสดงว่าเมื่อกี้มันยังไม่ออก มันออกตอนที่เราเดินผ่านไป
โอ้ มันออกอะไรใหญ่ไวแท้
โอ้ ใหญ่เร็วเลยเนาะ
เดี๋ยวโกยหาอีกก่อน เผื่อมันมีสอน ไปทางนู้นหมดยัง ฮะ ไหน อ๋อ นี่นะ นี่เข้าซี่ว่านี่เห็ด
อุ้ย ตาย
อู้ เหนื่อยใจเหลือเกิน โอ้ ไอ้ทางนู้นกับปลาบ่อนใหญ่โพด โยนแต่ก้อนหิน อู้ เหนื่อยใจเหลือเกิน
โอ้
ไป ไหน ไหน โอ้ นี่ โอ้ บอกยางลาย เคลียร์ไปเคลียร์มา พอแต่มองเกา โอ้ กระจอกแท้
ตาย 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 อะไรวะ
เริ่มเปลี่ยนอาชีพแล้วนะฮะ คุณเซียนไก่เริ่มเคลียร์แล้วครับผม <laughs> โอ้ เหนื่อย นี่ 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 ไอ้นกเจ้า นี่ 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 มึงว่าอะไรนี่
อะไร ทำไมมองไม่เห็น
มึงว่าอะไรนี่ เห็ด
ไม่ใช่
อะไร
สัตว์
สัตว์บ่
ห้ามเห็นอีกนะ
ห้ามเห็นนี่บ่ ฮะ
บ่เกิดไปหมด
มันน่าสิเกิดเต็มหมดอ่ะ โอ้ เคลียร์ เคลียร์ดู โอ้ เห็นหัวอะไร หัวอะไร หัวอะไร ไม่ใช่หัวเห็ด เฮ้ ทำไมนกเจ้ามันตื่นเต้นเล่น ไหน โอ้ หว่าน หว่านล่างแหได้ปลา ปลาหยัง ขาวไง โอ้ คนอะไรถึงเหลวเช่นนี้ โอ้ เบื่อเหลือเกิน ฮู้ฮู้ เจออีกแล้วดอกหนึ่ง
จุ่ม จุ่ม
ดอกจุ่มใช่ปะ ดอกจุ่มจุ่ม นี่ดอกจุ่มจุ่ม ยำยำ โอ้ ธรรมดาที่ไหน เอา นกเจ้าเอ้ย เอ้ย ทำไมมึงหาไม่เห็น นี่ เห็ด ไม่ใช่เห็ดธรรมดานะ เห็ด นี่ ดอกงามๆ เลย เอ้ย กระจอกแท้ นกเจ้าตาบอดบ่ นกเจ้าหาแต่ปลาบ่หาเห็ด อุ้ย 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 ล้ม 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 หาเรื่อยๆ ครับผม นี่ คืออยู่ คืออยู่ นี่ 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 ดอกตุ่มๆ งามๆ เลยครับผม หาพอได้แกง พอได้ต้ม พอได้ป่น ทางไหนอีก ไหนอีก โอ้ โอ้
นี่แหละตัวมันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นเท่านั้นเอง
นี่ครับผมเซียนไก่หวานล้างแห
ว่านล่างแห
ปลาเก่งไง อู้
สิไปจอบหรือสิไปขังล่ะ
ธรรมดาที่ไหน ยะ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  นี่
แม่ซ้ำห้องน่ะสร้างบ่
ที่สร้างกระซับนี่นะ อยู่ โอ้คราวหน้าอย่าหวานปลาบดนะต้องหวานล้างเหมันถึงจะมัน
ว่างั้นแหละ สงสัยว่ะ
<laughs> เหนื่อยใจเหลือเกิน เฮ็ดขึ้นไปหาฝั่งนู้นหรอเปล่า
ไหน
ฝั่งทางนู้น
ยัง
ยัง เดี๋ยวไปหาดูฝั่งนู้นเพื่อมันจะมีสัก4, 5, 6, 10 ดอก ไม่เอาเยอะหรอก
เฮ้ยเราเอาระเบิดดอกนึงอยู่นี่
อยู่ไหน
นี่ว่างเลยนี่
ไหน
ว่างเลยนี่ไหม เอาต้นเอาไประบอ
วางไว้นี้
เออเอาต้นกำไปดอก
เอาไปแล้ว เอาไปทำไมไปบอกเขา เจอไหม ยัง กระจกเท นู่นปีนไปฝั่งนู่น นี่ครับผม พอได้แกลมอยู่เฮ้เฮ้เฮ้ธรรมดาที่ไหน พอได้ต้มหนึ่งอยู่ครับผม ทีมงานก็ สียายมองขังด่างแหละครับผม ทั้งพี่ปลาบางแล้วครับผม ขังวานแต่เช้า ตอนนี้ก็ประมาณ เวลาประมาณบ่าย โมงกว่าแล้วครับผม จะย้ายไปอีกที่นะฮะ ปลาไร ปลาติดด่างปลาข้าว ปลาขาวติดด่าง
โอ้ ปลาแมว ปลาแมวนะฮะ สองสามตัว
ยา
นี่แหละที่มันดิ้นปุ๊ปะปุ๊ปะ
หลือด่างก่อนครับผม ย้ายแหล่งนะฮะย้ายแหล่ง
อะไรครับ
<laughs> แล้วนกเจ้าได้ปลาอะไรมั่ง
ปลาขาว
ปลาขาว
น่าจะปลาขาว
ได้แต่ปลาข้าว เย้ ธรรมดาที่ไหน อูน
โอ้เรามีแต่ใช้ฝีมือนู้เราไม่ใช่หากินแบบกระจอกกระจอกที่ไหนถูก
ไม่ใช่ฮะกินหวานล้างแหติดปลานี่จะเป็น
ไม่เอาโอ้ยงั้นไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เราไม่เอาหรอก
ไม่เอาไม่เอา เพราะมันไม่ได้
<laughs> น่าเบื่อชิบหายเลย <laughs> จบบนตั้งนานไม่ได้ได้ล้างแหนี่ โอ้เหนื่อยจริงๆเลยชีวิต
มันดึงขึ้นไปทำไมวะ
ดึงมา ดึงมา เพื่อมันติดปลาข้าวมาด้วย นั่นนั่นเนี่ยตัวหนึ่งนะเห็นไหมนะ เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว เอามันมา เอามันมาจี้ เอามันมาจี้ อาหารแมว <laughs> ฮอดอาหารคนพร้อม ธรรมดาที่ไหน
แต่คนอร่อย
สิบ่เอาล่ะต้นมันติดแหเลยเอา
โอ้โห
ฮะ
ว่าสิบ่เอาล่ะมันติดแหเลยเอา
น่ะก็จังสั้นแล้ว
โอ้
ตัว
สองตัวเลย ปลาข้าวกับปลากระเยง
เอาดึงจับดึงจะได้ดึง
เร็วปากกระแยงมาทำมือกูกูต้องเอามันให้หมด
ปลากระแยงปลากระแยงตัว
เจ้าเอา
มึงจะเฝ้าดึง
ใหญ่ๆสวยๆเลย
ก็ดึงทางนี้เลยล่ะ
อะไร อยากได้กับเขาทำไมไม่ลงน้ำฮะ
นาว
มันเน่าเหรอนี่พูดแต่ภาษาอังกฤษอีกเน่าท่ะ
โย่มีปอบ
โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน
ไม่ได้เกี่ยวกันเลยคนดึงอยู่ฝั่งนี้
ปลากระแยงตัวสวยอยู่ตัวใหญ่ๆงามๆ
งาน
นานมาอีกแล้ว
เนี่ย
ยกแต่ด่างก็พอแล้วไม่ต้องไปว่านหรอก
ทีหลังไม่ต้องเอาเหมาเด้อ
ไม่ต้องเอาเหมาเอาด่างลากๆแล้วมันก็ไล่ติดด่าง
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบซีพยเลย ไหนมันจะมาอีกไหม
งานสอง
นั่น
นานมาอีกแล้วสอง
คุณ ไงวะ
อู้ปลากระแยงใหญ่
มึงไม่ต้องมองหน้ากู
อุ้ยนกเจ้า
กูไล่มันมาให้
เอ้ยรีบจับเดี๋ยวมันจะกระโดด
มันไม่ได้เข้าตาเลย
ลงไปคุบเหมือนคลิปนั้นอีก
เอียงเอียงถือ
เนี่ยมันเกาะ
ทำไมมันกระโดดไม่กระโดดลงไปคุบ
ข้าวอันนี้คุบไม่ได้ดอก
โอ้เดือดใจเหลือเกิน
จานละสี
ปลากระแยงใหญ่กับปลาข้าวหนึ่งตัว
เดี๋ยวเอาไว้ห้อยให้จานละสีห้อยนะ แต่ละสีมักห้อยหัว
มันมามันจะมีอีกไหม นกเจ้าไม่ต้องอิจฉาเขาหรอกเดี๋ยวรอบหน้าให้ลงอยู่ในน้ำ
แมวกูไม่มีปลากินได้แล้ว
หอยยังหอยปังหอยเชอรี่
หอยเชอรี่ หอยปังสูญพันธุ์หมดแล้ว ขนาดเชอรี่ยังสิสูญพันธุ์ละ
นกปากห่างเงา
ถึงนกปากห่างถึง คนปากแปรแล้วกินหมด <laughs> อย่าว่าแต่นกเลยคนก็กินคนสิหากินบ่มีแล้วซุมื้อนี้
ก่อนไม่มีใครกิน ทุกวันนี้จะขอซื้อ
แย่งกันเป็นยังวะ พอท่านน่ะ วันนี้เครียดหลายโพด
จะหมดแล้วจะมีสักตัวอีกไหมปลาข้าว
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ หมดแล้วก็ได้คืออยู่4 5 6 7ตัว ตัวงามงาม
มั่วๆที่ไหนตู
เหรอ
ว่านบ่อนอยู่หันบ่ได้ว่านมั่วเด้อ
<laughs> ไหนมาโชว์ดูสิไอ้ปลาฝีมืออะ
นี่ฝีมือเห็นไหมนี่
ตาเมาว่า
ปลาอะไรปลาข้าว
ปลาข้าว
อู้ปลาขาวตัวใหญ่เลย โอ้กระจกเท คุณ โอ้ โอ้ได้ตัวงามๆกันคนละตัวสองตัวเลยตัวดิ
นี่
ว่าแต่ธรรมดาคืออยู่สมกับศักดิ์ศรีกับหางดางอยู่
นี่ ศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีอันนั้นโอ้อันนั้นอะไรอู้
เออ <laughs> อะไรปลาตาบอดเหรอ
โอ้ไม่อยากคุยไม่อยากพูด
<laughs> ไม่อยากพูดเดือดใจเหลือเกิน <laughs> คุณกับพี่ชายทั้งคุณก็ได้ตัวงามๆคืออยู่ในพูละใหญ่ใหญ่พูละตู้ ปลาขาวปลาเก่ง โอ้โหโอ้
ปลาขาวสามตู้
ครับผม เก็บของเก็บดางเรียบร้อยแล้วครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากไปส่ำนี้แล้วครับผม ย้ายไปมองไม้ก่อนครับผมอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอะนากะดะน้ำครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะฮะ บายบายครับผม